สุดว่า
ตัวลงไหนมันไม่เฮ็ดลงก็ดีว่ะ ที่เฮ็ดกูดูดเฮ็ดแค่หรอ เออ นำปปูปะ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 ลูก
ฮะ
เออ
ติ้งยังกันแสดง
เอาไปใส่ได้ละ
กำไว้มันมาเรามาใส่ตรงนี้ว่า ไปอย่างกายางมาครับวัน
เฮ้ยมันมันอยู่
มันก็เอามาด้วย
มันอยู่
ฮะแปะวางไว้เนาะ
เอามือ
กำเนาะ
เอางบ งบไปเลยว่า
กำกัน
ในสีหางกันเนาะ
ที่ใดหัว
สองหงเนี่ย ย้อนแสงอ่ะ
ว่าตารางไม่ชอบหมูที่คนรู้มา
เออเจ้า สวัสดีค่ะไม่สูงค่ะสวัสดีค่ะเอ่อคำคืนนี้เฮาก็มาเฮ็ดตั้งกิน
ไหนฮะ
ปีใหม่ครับปีใหม่ <laughs> ครับปีใหม่อีสังมวย ครับปีใหม่เลย เขาดาวเขาดาวเขาก็เอาจำเปิดนิดนึงเลย
นี่นี่ใหม่เอา
เป็น
แต่ว่าก็กิฟนี่หักหมดแล้ว
อ๋อครับปีใหม่อะครับปีใหม่โดยน้ำส้มน้ำหวานอะ
บักรักเออ
ขาดหวานใจหรือเปล่าของนวลนี่
บักจ้างที่เราเป็นที่เลย
กับก็บอกแป๊บนึง
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชม หนึ่งท่าน
โอ้โหก็ลืมมันใส่กินเลยนะ
ฮะ
ใส่กินเลยกัน
เสียไรอันนี้ก็ที่เริ่มมาขึ้น
เออเนาะ มันขึ้นเด้อเป็นสารน่ะเนาะ
แต่ให้
วันนี้ที่วันนี้คืออะไรนะ
อู้น้ำไปซุกเตย
มันเคยนอนมามันไปนอนกับกับมา
สวัสดีท่านผู้ชมสิบท่านที่เข้ามาชมในตอนนี้นะคะ
มึงเขายังตั้งยังไอ้เราเนี่ย
มีกฎกรรมที่
เขาเนี่ย
ที่
เขายังตาพักเราอย่างเขาหรอ
ที่ว่าจริง หรือ คืออะไรคะงงค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะเรากำลังช่วยกันทำสาคูค่ะกำลังปั้นลูกสา
ใหญ่ลำไป เออเอาเนี้ยได้มันเนาะ
อันอันหน่อยมันมีอะ
นี่หรอเอาเนี้ยในในมันไม่หมดเลยเดี๋ยว
ตก
ไปเลย อ่าไอ้กาเออนี่
ลุงตี้ลูกแอะ
ฮะ
เลย
โอเคตำน้ำโม
เออการที่ก็ไล่กันนี่
เออเอากับปล่อยกันแน่กับโมมันร้อนอ่ะนี่
เออทำข้าวสิบอก
เออ
อืม
ฮะ
ช่างขุนยา
นะ
โทรศัพท์อะ
อืมไอ้ซี่ไม่หรอมันคนมา
ใส่ใส่อยู่เซแต่ว่ามันเอากันมันมันเลสมันกับที่สัญญาณมานะ
อ๋อ
สวัสดีต้อนรับปีใหม่ครับทุกคนสวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังช่วยกันทำ สาปั้นสาคูอยู่นะคะ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ทำเห็นไม่มีใครทักมาชวนอะไรเลยเงียบกริบกันหมดเลยเออจนกระทั่งเราจะต้องทักไปชวนพวกเขาอ่า
อืมอืม อันเขาทั่วคนคนเงียบเลย ไอ้ละที่พวกเขียนออกมาหมดแล้ว
กว่ามันเมื่อนายโยอะไรก็เลยว่าตักมือหามันตัวเอง
แต่แต่มันมันดีเนี่ย
ดูว่าวางไว้นั่งอ่อน
ฮัลโหลใส่มันหลาย
เดี๋ยวจะเมื่อว่าเลย เฮ้ย
ทำอะไรกันครับทำสาคูค่ะ
นี่ เรียนมันมาเลย
กำลังทำสาคูปั้นสาคูนะคะ
เมียมันว่าน่ะ
ก่อนเอามา
เดี๋ยวขอตัวแป๊บหนึ่งนะคะ
นี่คำ
เอา
มาหนังแตนแน่
เอาไปไหนนะ ฮะ
มาหนังแตนพี่โอ้ย
นางแก้นนางแก้นเลยขาวเนี่ย
ไม่ใครเข้าได้
ใช้อยู่บนท้องบ้านจะได้ร้อน
นะปัญหาน่ะ
อันนั้น
ไปตีกับฟัง
หันประตูมา
วันที่สูงน้ำผุนได้พบเป็นเพี้ยนมันเลยหันนี้มา ที่โบอย่างไรอย่างมีเพี้ยนอะไรเพี้ยนเป็นอะไร
ฮะ
เพี้ยนที่โบ
มันมีเพียงกันเขาลองซ้ำกับหันว่า
โอ้ เพี้ยนหลอมเพี้ยนมา เปลี่ยนนักโบได้ไม่ใช่ไก่ด่วนใช่ไหม ไอ้มัดกว้างเลย เรียกมาลาเพียง
เขาก็นายให้มาลา
ไอ้หนุ่มนั่ง
อืมอยู่ที่ลาเขาอะ ในไลฟ์เวยเนี่ยมันจะมือเปลี่ยนเวย อะไรสิเรียก
สวัสดี โอ้ทำไมกล้องทันถึงเนี่ย เอาเนาะ
ไว้ท่าทางอ่ะ
เดี๋ยวมาขออ่านคอมเมนต์ต่อนะครับ สวัสสวัสดี คนสวยครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ น้องแก้วสวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุขแข็งแรง สวัสดีค่ะ อยู่เชียงตุงอากาศหนาวไหมครับ เอออากาศเหรอคะ ไม่หนาวไม่เย็นค่ะกำลังดี อากาศกำลังดีค่ะ สบายดีน้องบัวแก้ว สวัสดีค่ะ สาวไม่ค่อยเห็นหน้าเลยนั่นสิรู้สึกว่ามันจะ กล้องมันจะแปลกๆไปนิดนึง แล้วก็มันก็มีแค่ครึ่งเดียวอะตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะคะ สวัสดีปีใหม่ครับ น้องบัวแก้วและสาวสวยอีกคนครับ สวัสดีค่ะ น้องหอมนวลค่ะ อีกคนคือน้องหอมนวลกำลังตั้งใจปั้นสาคูอยู่ค่ะ มีคนห่มผ้าให้หรือยังครับ
มาช่วยกันทำ
<laughs> ห่มห่มเองได้ค่ะ ไม่ได้พิการนี่ค่ะ <laughs> สวัสดีน้องแก้วทำอะไร ส่งท้ายปีคิดดีทำดี
เจ้าก็อยู่ว่าใส่มันมีโบ ดีอ่ะ
เออ
พอแอด
ไอ้หน
จับเลย
เอ่อ อ่านไม่ออกแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วก็เตียวก็อย่าง
เดี๋ยวดิ มันเป็นเพราะนี้หรือเปล่า เอ้ย เราต้อง เราต้องอันนี้ใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวน้องแก้วจะขอปิดไลฟ์นี้แล้วก็จะจะลองไลฟ์ใหม่ เพราะตอนนี้มันมีแค่ครึ่งจอนะคะ เดี๋ยวไลฟ์ใหม่ค่ะ